สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง แปด สัญญาณที่บอกว่าคนคนนี้เป็นตัวอันตรายสำหรับคุณนะครับ หนึ่ง คนที่ขอโทษเก่งแต่ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรเลย ถ้าเราจะเปรียบปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์กับการเต้นรำ คำพูดนั้นอาจจะดูสง่างามเร้าใจราวกับการเต้นบัลเล่ต์นะครับ แต่ว่าการกระทำคือจังหวะของความไว้วางใจแล้วก็ความเคารพอย่างแท้จริงนะครับ ลองนึกภาพบนฟลอร์เต้นรำที่มีคนเต้นสเปะสปะมาเหยียบเท้าทำให้คุณสะดุดล้มอยู่บ่อยๆ แล้วพวกเขาก็มักจะผายมือออกมาแล้วก็ขอโทษเสมอ ในตอนแรกสิ่งนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นการเสียใจที่ทำลายจังหวะการเต้นของคนอื่น แต่จะเป็นอย่างไรต่อไปหากว่าพวกเขาไม่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมที่จะเต้นโดยไม่เหยียบเท้าคุณ นี่คือสาระสำคัญของการรับมือกับคนที่มักจะขอโทษอย่างเดียวโดยที่ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ เมื่อมีคนที่ทำร้ายเราซ้ำๆไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือว่าการกระทำแล้วก็ตามมาด้วยคำขอโทษ คนเราก็มีแนวโน้มที่จะให้อภัย มันเป็นการตอบสนองตามธรรมชาติของผู้คนนะครับ เบื้องหลังการให้อภัยนั้นคือความหวังของเราว่าจะมีวันที่ดีกว่า แล้วก็จะมีการเต้นรำที่ราบรื่นมากขึ้น แต่เมื่อคำขอโทษกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำๆ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรจริงๆ มันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ามีบางอย่างผิดปกติ รูปแบบพฤติกรรมที่เป็นอันตรายแล้วก็ละเอียดอ่อน มันจะเหมือนกับยาพิษที่ค่อยๆหยดลงมาทีละนิด ลงไปในบ่อแห่งความสัมพันธ์ของคุณนะครับ มันจะไม่ถูกตรวจพบในตอนแรกๆ จนในที่สุดน้ำนั้นก็เป็นพิษไม่สามารถดื่มได้ คุณอาจจะเริ่มสงสัยในตัวเอง สงสัยว่าคุณคาดหวังเกินไปหรือไม่ แต่จำไว้ว่าคำขอโทษที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คือการหลอกลวงที่ปลอมแปลงมาเป็นความสำนึกผิดนะครับ มันเป็นคำสัญญาที่ผิดๆว่าจะมีพฤติกรรมที่ดีกว่าในขณะที่พฤติกรรมเก่าๆยังคงถูกทำอยู่เหมือนเดิมนะครับ การอยู่ในวงจรแบบนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและก็จิตใจได้นะครับ มันเหมือนกับการติดอยู่ในเขาวงกตที่วกไปวนมา ที่ซึ่งคำว่าฉันขอโทษทุกครั้งที่พูดออกมา เป็นสัญญาณที่ทำให้เข้าใจผิดที่นำคุณวนกลับมาที่เดิมอีกครั้งเสมอ มันกัดกร่อนความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณ เมื่อคุณเริ่มสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรมเสียให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาทำร้ายคุณอีก คุณอาจจะเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีความหมายหรือว่าไม่มีความสำคัญมากพอที่จะทำให้คนอื่นทำตัวให้ดีขึ้น แต่ประเด็นสำคัญก็คือมันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำนะครับ มันเกี่ยวกับคนคนนั้นที่จะปรับปรุงตัวจริงๆ ที่จะไม่ต้องคอยมาขอโทษซ้ำๆซากๆนะครับ หากคุณเจอใครสักคนที่ทำผิดต่อคุณแล้วคอยแต่ขอโทษซ้ำๆซากๆ โดยไม่เคยปรับปรุงพฤติกรรมเสียให้ถูกต้อง และคุณต้องการหลุดพ้นจากวงจรนี้นะครับคุณจำเป็นต้องกำหนดขอบเขต ต้องแสดงให้ชัดเจนว่าความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก ตามด้วยคำขอโทษที่ว่างเปล่านั้น เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ จำไว้ว่าคุณสมควรได้ใช้ชีวิตกับคนทุกประเภทรอบตัวคุณ ที่ไม่เพียงแต่เอ่ยคำขอโทษแบบเป็นนกแก้วนกขุนทอง แต่ยังต้องปรับสิ่งที่พวกเขาทำให้ถูกต้องด้วยนะครับ คนประเภทที่สอง คนที่คอยหาข้อบกพร่องของคุณอยู่ตลอดเวลาเพื่อทำให้ตัวเขาเองรู้สึกดีขึ้นนะครับ ลองนึกภาพการเดินบนเส้นทางที่มีกระจกเงาตั้งอยู่เรียงรายนะครับแล้วแต่ละบานมันไม่ได้สะท้อนถึงรอยยิ้มหรือประกายในดวงตาของคุณ แต่มันกลับเลือกสะท้อนแต่ความไม่สมบูรณ์ของคุณเท่านั้น นี่คือความรู้สึกเมื่อมีคนเน้นย้ำข้อบกพร่องของคุณอยู่ตลอดเวลา มันเป็นความรู้สึกที่น่าเบื่อหน่าย โดยที่คุณถูกผลักเข้าสู่มุมแห่งความสงสัยในตัวเองและความไม่มั่นคงของคุณนะครับ ทำไมบางคนถึงทำแบบนี้ บ่อยครั้งมันไม่ได้เกิดจากความหวังดี ต้องการชี้แนะให้คุณปรับปรุงให้ดีขึ้นจริงๆแต่มันเป็นเพียงภาพสะท้อนถึงความนับถือตัวเองต่ำของพวกเขาเองนะครับ ด้วยการมุ่งเน้นไปที่ข้อบกพร่องของคุณ พวกเขาจะสร้างม่านควันมาพรางตาเพื่อเอาไว้ซ่อนจุดอ่อนของตัวเอง เป็นความพยายามที่เข้าใจผิดของคนพวกนี้ในการยกระดับตัวเองโดยทำให้คุณต่ำลง แต่จำไว้ว่าการที่ใครบางคนไม่สามารถเห็นคุณค่าของคุณ ไม่ได้ทำให้คุณค่าของคุณนั้นลดลงนะครับ พฤติกรรมนี้อาจจะเป็นอันตรายได้หากว่ามันซึมเข้าไปในจิตใจของคุณ โดยที่คุณไม่ทันรู้ตัวตั้งแต่แรก มันจะเริ่มด้วยการพูดคุยเล็กๆน้อยๆ คำพูดสบายๆว่าคุณจะดีกว่านี้ได้อย่างไร มันจะค่อยๆบานปลายไปสู่การขุดลึกถึงสิ่งที่แย่ๆในตัวของคุณมากขึ้น และบางอย่างก็ดูเหมือนเป็นการจับแพะชนแกะ เป็นการเหมารวม หรือไม่ก็ยัดเยียดให้คุณแบบดื้อๆ และก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณก็กำลังจมอยู่ในกระแสแห่งการวิพากษ์วิจารณ์ทางลบ คุณรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นไม่มีอะไรดีสักอย่าง และกำลังดิ้นรนเพื่อค้นหาความรู้สึกที่มีคุณค่าในตัวเอง การหลุดพ้นจากคนประเภทนี้ คุณจำเป็นต้องรู้และเข้าใจว่าตัวคุณนั้นไม่ใช่ตัวปัญหา ข้อบกพร่องของคุณก็เหมือนกับข้อบกพร่องของคนอื่นๆทั่วไป คือมันเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ พวกมันควรได้รับการยอมรับ ไม่ใช่ใช้เป็นอาวุธมาต่อต้านคุณนะครับ จงบอกอีกฝ่ายไปตรงๆว่าคำพูดของพวกเขาทำให้คุณรู้สึกอย่างไร หากพวกเขาสนใจคุณจริงๆ พวกเขาก็จะพยายามที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้องประเมินความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง โปรดจำไว้ว่าความรักและความหวังดีที่แท้จริงนั้นก็เหมือนสวนที่ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ พืชแต่ละชนิดสามารถเติบโตได้ สวนมีวัชพืช ต้นไม้มีข้อบกพร่อง และดอกไม้ก็มีกลีบดอกที่อาจจะไม่สมบูรณ์ทุกกลีบ คุณสมควรได้อยู่กับใครสักคนที่มองหาและก็ส่งเสริมจุดแข็งของคุณ ไม่ใช่คอยแต่เหยียบย่ำจุดอ่อนของคุณนะครับ คนประเภทที่สามที่เป็นอันตรายต่อคุณนะครับ ก็คือคนที่ไม่เคยยอมรับเมื่อพวกเขาผิดหรือว่ามีจุดอ่อนนะครับ ที่แท้จริงแล้วสำหรับคนดีและคนเข้าใจชีวิตนะครับ การยอมรับเมื่อเราผิดก็เหมือนกับการพลิกหน้าหนังสือ เราพร้อมไปสู่บทใหม่ด้วยสติปัญญา แต่การอยู่กับคนที่ไม่เคยยอมรับความผิดพลาดหรือว่าจุดอ่อนของตัวเอง ก็เหมือนการติดอยู่กับหนังสือหน้าเดิมที่ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ลองนึกภาพถึงการเดินเรือที่กัปตันไม่เคยยอมรับเมื่อเขาหลงทาง การเดินทางนั้นก็จะไร้จุดหมาย และเรือก็อาจจะไม่มีวันไปถึงจุดหมายปลายทาง ในความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน การปฏิเสธที่จะยอมรับการทำผิด หรือว่ายอมรับจุดอ่อน เป็นเรื่องที่คล้ายกันนะครับ มันจะลากคุณลงสู่ทะเลแห่งความคับข้องใจและก็ความเหนื่อยล้า คนที่มีนิสัยแบบนี้มักจะเกิดจากความกลัวที่หยั่งรากลึกอยู่ในจิตใจนะครับ พวกเขาจะมีความเปราะบาง มักจะเป็นปัญหาจากการเลี้ยงดู มักจะเป็นปมจากวัยเด็ก การยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดอาจจะทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนเป็นการเปิดประตูสู่การถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าถูกคนอื่นปฏิเสธ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้และเข้าใจว่าการยอมรับความไม่สมบูรณ์ ไม่ได้แปลว่าเป็นความอ่อนแอ ที่จริงแล้วการยอมรับข้อบกพร่องของเรานั้นเป็นการกระทำที่กล้าหาญมากเสียด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าคนเข้มแข็งเท่านั้นที่จะยอมรับความผิดพลาดและก็จุดอ่อนของตัวเองได้ ซึ่งมันเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเข้มแข็งและความเต็มใจของเราที่จะเติบโตนะครับ การอยู่กับคนที่ขาดความรู้จักตัวเองนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากและก็ท้าทาย เหมือนกับเราตะโกนไปในสายลม คำพูดที่มีเหตุผลของคุณจะหายไปจนไม่มีใครได้ยินมัน สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความสัมพันธ์แบบฝ่ายเดียว ซึ่งความต้องการและความรู้สึกของคุณถูกบดบังด้วยอัตตาหรือว่าอีโก้ของพวกเขานะครับ อันตรายก็คือเมื่อความผิดพลาดไม่ได้รับการยอมรับ ก็ไม่สามารถที่จะเริ่มแก้ไขอะไรได้ และการเรียนรู้ก็เป็นไปไม่ได้ ก็เหมือนกับการพยายามสร้างบ้านให้แข็งแรง โดยไม่แก้ไขรากฐานของบ้านที่แตกร้าวนะครับ การจะแก้ไขปัญหานี้ต้องใช้ความอดทนและการสื่อสารที่ชัดเจน คุยกันแบบเปิดกว้าง ซึ่งไม่มองว่าจุดอ่อนเป็นภัยคุกคามหรือว่าเป็นอะไรที่เลวร้ายนะครับ แต่ให้มองมันเป็นโอกาสในการเติบโต หากว่าคนคนนั้นยังไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดหรือว่ามีจุดอ่อน ก็อาจจะเป็นสัญญาณให้ต้องประเมินความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้ง ด้วยการถอยห่างออกมา ขอให้จำไว้ว่าคนเราที่ต้องอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะในฐานะไหน สามารถยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองได้ การทำแบบนี้ไม่เพียงแต่ยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองอย่างกล้าหาญเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงความเคารพต่อคนอื่น และเป็นสัญญาณของสิ่งที่เรียกว่าวุฒิภาวะนะครับ คนประเภทที่สี่ที่เป็นอันตรายต่อคุณนะครับ ก็คือคนที่โกรธมากหรืออารมณ์เสีย เมื่อคุณบอกว่าคุณรู้สึกไม่ดี การสื่อสารในความสัมพันธ์ของคนเราก็เหมือนกับสายกีตาร์นะครับ เมื่อปรับอย่างพอดีและถูกต้อง ก็จะสามารถสร้างความลงตัวของเสียงที่มีทั้งความไพเราะและก็ความดังก้องกังวานได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการแสดงความรู้สึกที่ไม่ดีของคุณที่มีตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับนำไปสู่ความโกรธหรือว่าอารมณ์เสียของคนที่เกี่ยวข้องอยู่กับคุณ มันจะกลายเป็นเสียงดนตรีที่ผิดเพี้ยนแล้วก็วุ่นวายนะครับ ลองจินตนาการถึงการพยายามแสดงความรู้สึกของคุณ แล้วคุณต้องพบกับกำแพงแห่งความโกรธหรือว่าความเศร้า มันเหมือนกับการเดินทางผ่านทุ่งดอกไม้ โดยหวังว่าจะได้ชื่นชมความงามของมัน แต่ว่าทุกย่างก้าวที่เดินกลับทำให้กลีบดอกนั้นเหี่ยวเฉาไป ปฏิกิริยานี้จากใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคุณ อาจจะทำให้คุณไม่อยากพูด ไม่อยากบอกอะไรออกไปอีกเลย แล้วก็ลังเลที่จะแบ่งปันความคิดของคุณออกไปในอนาคตนะครับ พฤติกรรมนี้มันมักจะเกิดจากการขาดวุฒิภาวะ หรือว่าการไม่สามารถที่จะรับมือกับคำวิจารณ์ได้ เมื่อมีคนโต้ตอบในทางลบต่อความรู้สึกของคุณ นั่นอาจจะเป็นกลไกในการป้องกัน เป็นเกราะป้องกันจุดอ่อนของพวกเขา แต่การทำแบบนั้นกลับทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ขัดขวางเส้นทางสู่ความเข้าใจแล้วก็การเติบโตนะครับ อันตรายของการอยู่กับคนประเภทนี้ คือจะเกิดการสื่อสารทางเดียว คุณอาจจะพบว่าตัวเองเหมือนกำลังเดินอยู่บนแผ่นกระจกบางๆที่พร้อมที่จะแตกอยู่ตลอดเวลา คุณต้องคอยระงับความรู้สึก ต้องระวังเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ไม่ดีต่อสุขภาพจิตของคุณ แต่ว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืนอีกด้วยนะครับ มันสามารถนำไปสู่การสะสมความคับข้องใจที่คุณไม่ได้พูดออกมา แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นหม้ออัดความดันที่รอการระเบิดนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหานี้สิ่งสำคัญก็คือต้องคุยกันได้อย่างเปิดเผยและก็ปลอดภัย เริ่มต้นด้วยการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่มีความสงบ และก็เปิดใจที่จะคุยกัน แสดงความรู้สึกของคุณโดยไม่ต้องตำหนิหรือว่าโทษใคร โดยใช้คำพูดที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าฉัน อย่างเช่น ฉันรู้สึกหงุดหงิดเมื่อ แล้วก็อธิบายเหตุผลไปนะครับ แบบนี้สามารถช่วยลดปฏิกิริยาการปกป้องตัวเองลงไปได้นะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วหากคนที่เกี่ยวข้องกับคุณยังคงตอบสนองต่อความรู้สึกในทางลบต่อความรู้สึกของคุณ มันก็อาจจะเป็นสัญญาณให้คุณพิจารณาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้จำไว้ว่าความรู้สึกของคุณนั้น คุณมีสิทธิ์ที่จะแสดงมันออกมา และการแสดงออกไม่ควรนำไปสู่ความกลัวหรือว่าความวิตกกังวลนะครับ ในความสัมพันธ์ที่ดีความคับข้องใจก็เป็นเช่นเดียวกับความสุขของคุณ ก็คือควรจะถูกตอบสนองด้วยความเข้าใจและแสดงความเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่ความโกรธหรือว่าอารมณ์เสียกลับมานะครับ คุณสมควรได้อยู่กับคนที่พร้อมจะรับฟังคำพูดของคุณ และตอบสนองไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ขัดแย้งกันนะครับ คนที่เป็นอันตรายต่อคุณประเภทที่ห้าก็คือ คนที่ใส่ความไม่มั่นคงของตัวเองลงมาที่คุณ และทำให้คุณรู้สึกแย่ การต้องเกี่ยวข้องกับใครก็ตาม ไม่ว่าในชีวิตส่วนตัวหรือว่าในอาชีพการงาน ที่มักจะฉายภาพความไม่มั่นคงของตัวพวกเขามาที่คุณ ก็เหมือนกับการเดินผ่านห้องโถงที่มีกระจกเงาที่บิดเบี้ยวคุณภาพต่ำ สิ่งที่คุณจะเห็นสะท้อนกลับมานั้น ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ แต่เป็นภาพที่บิดเบี้ยว ซึ่งเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัยในตัวเองของคนที่สะท้อนมันกลับมาที่คุณนะครับ ตัวอย่างเช่น คุณมีความสุขแล้วก็มั่นใจในสีผิวของคุณ แต่ว่าเพื่อนร่วมงานของคุณที่กำลังต่อสู้กับความไม่มั่นคงในใจของตัวเองเรื่องสีผิว เริ่มจะพูดว่าสีผิวของคุณนั้นหม่นหมองไม่มีราศี ขาวซีดไปหรือว่าดำคล้ำไป มันเหมือนกับการที่พวกเขาเอาอะไรมาบังแสงของคุณไว้ หรี่แสงที่จะทำให้คุณเป็นตัวของตัวเอง พฤติกรรมแบบนี้มักจะเกิดจากความวุ่นวายภายในจิตใจของพวกเขา พวกเขากำลังจะต่อสู้กับความรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ดีพอ และแทนที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้อย่างกล้าหาญด้วยตัวเอง พวกเขากลับหันความสนใจเหล่านั้นมาที่คุณ มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังพยายามรักษาสมดุลที่ไม่เท่ากัน แต่แทนที่จะไปเพิ่มน้ำหนักในด้านของตัวเอง พวกเขากลับจะมาเอาน้ำหนักฝ่ายคุณไปชดเชยให้ตัวเองแทน การอยู่ภายใต้ร่มเงาของความไม่มั่นคงของคนอื่นตลอดเวลาอาจจะทำให้คุณเหนื่อยใจอย่างไม่น่าเชื่อนะครับมันเหมือนกับการอยู่ในละครที่คุณมักจะต้องแสดงบทที่ไม่ใช่ของคุณคุณต้องสวมชุดที่ไม่พอดีตัวสิ่งนี้อาจจะทำให้คุณตั้งคำถามถึงคุณค่าของตัวเอง กุญแจสำคัญในการจัดการกับสิ่งนี้ก็คือต้องรู้ว่าพวกเขามีปัญหาทางด้านจิตใจเข้าใจว่าคำพูดของพวกเขาสะท้อนถึงการต่อสู้ดิ้นรนในใจของพวกเขาไม่ใช่ของคุณ สิ่งสำคัญก็คือต้องเอาใจใส่กับการต่อสู้ดิ้นรนของพวกเขาแต่ต้องไม่แลกกับการสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสนับสนุนกันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่เรื่องของคนคนหนึ่งที่จะแบกรับภาระทางอารมณ์ของคนอีกคนหนึ่งเอาไว้อยู่ตลอดเวลานะครับ การเผชิญหน้ากับปัญหานี้จะต้องสื่อสารแบบเปิดกว้างและก็ซื่อสัตย์ให้คนที่เกี่ยวข้องกับคุณรู้ว่าพฤติกรรมของพวกเขาส่งผลต่อคุณอย่างไรแล้วก็ปรึกษาเพื่อจัดการกับความไม่มั่นคงเหล่านี้ร่วมกันนะครับถ้าจำเป็นก็ต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เชี่ยวชาญแต่ถ้าหากหาทางแก้แล้วพวกเขายังคงมีพฤติกรรมเหมือนเดิมก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องก้าวออกจากดราม่านั้นซะแล้วก็ค้นหาเวทีที่แสงของคุณสามารถส่องออกไปได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง ขอให้ระลึกว่าทุกคนมีความมั่นคงในใจของตัวเองแต่การโยนความไม่มั่นใจในตัวเองออกไปให้คนอื่นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาคุณสมควรได้อยู่กับคนรอบข้างที่ทำให้คุณเปล่งแสงสว่างของคุณได้ดีขึ้นไม่ใช่คนที่คอยหรี่แสงของคุณเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับพวกเขาเองนะครับ คนเป็นอันตรายต่อคุณประเภทที่หกก็คือคนที่ไม่เคยรับผิดชอบต่อการกระทำของพวกเขา และตำหนิคนอื่นแทนนะครับ การรับผิดชอบต่อการกระทำของเราก็เหมือนกับการเขียนเรื่องราวให้กับชีวิตของเราเอง เราเป็นเจ้าของทั้งเรื่องราวที่สวยงามและก็เรื่องที่บกพร่องของเราเองแต่การอยู่กับคนที่กล่าวโทษคนอื่นตลอดเวลาแทนที่จะยอมรับในส่วนของพวกเขามันสามารถลดความไว้วางใจและก็ความเคารพในความสัมพันธ์ได้ ลองนึกถึงสภาพการที่ความผิดพลาดทุกครั้งกลับกลายเป็นเกมแห่งการตำหนิแทนที่จะเป็นบทเรียนบทหนึ่งให้กับทุกคน มันเหมือนกับทุกคนอยู่ในเรือด้วยกันแล้วทุกการรั่วไหลกลายเป็นความผิดของคนอื่นสุดท้ายเรือก็ยังจมและตายกันหมดนิสัยชอบเปลี่ยนคำตำหนินี้ไม่เพียงแต่ขัดขวางการเติบโตส่วนตัวเท่านั้นแต่ว่ามันยังสร้างสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียดและก็มีแต่ความไม่ไว้วางใจกันอีกด้วย การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่ชอบโทษคนอื่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอาจจะทำให้หงุดหงิดได้มันเหมือนกับการเล่นเกมที่กฎเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เหมาะกับการเล่าเรื่องของใครสักคน สิ่งนี้ไม่เพียงแต่นำไปสู่ปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเท่านั้นแต่ยังสร้างภาระทางอารมณ์ที่ไม่ยุติธรรมให้กับคุณด้วยคุณอาจจะพบว่าตัวเองต้องคอยระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาในขณะที่พยายามเดินผ่านเขาวงกตแห่งการขาดความรับผิดชอบของคนอื่นนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหานี้การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญต้องคุยกันให้เข้าใจถึงความสำคัญของการจมอยู่กับความผิดพลาดและวิธีที่จะทำให้ความสัมพันธ์เข้มแข็งขึ้นแทนที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นอ่อนแอลงนะครับช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมที่ข้อผิดพลาดจะถูกมองว่าเป็นโอกาสในการเติบโตร่วมกันไม่ใช่เป็นเหยื่อของการตำหนินะครับ แต่หากคนที่คุณอยู่ด้วยยังคงวนอยู่ในเกมกล่าวโทษ อาจจะเป็นสัญญาณให้ต้องคิดใหม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์อีกครั้ง การเกี่ยวข้องคบหาสมาคมทั้งในเรื่องส่วนตัวและก็ในเรื่องงาน คือทุกคนต้องมีความรับผิดชอบเท่าเทียมกัน ไม่ใช่มีคนเดียวที่จะลบความผิดของพวกเขาออกไปตลอดเวลา แต่ทีความผิดของคนอื่นกลับลบไม่ได้ คนอันตรายประเภทที่เจ็ดนะครับ คือคนที่ยึดติดอยู่กับความผิดพลาดในอดีต และไม่ยอมให้คุณเติบโตจากมัน ความผิดพลาดของเราเปรียบเสมือนแผ่นหินที่ปูทางเดินที่นำไปสู่การเติบโตและการค้นพบตัวเองของเรานะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อใครบางคนในชีวิตของคุณ ยึดติดกับความผิดพลาดในอดีตของคุณ แล้วก็ไม่เคยปล่อยให้คุณก้าวข้ามมันไป มันก็เหมือนคุณถูกล่ามโซ่ไว้กับก้อนหิน คุณไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ ลองนึกภาพการถูกย้ำเตือนเรื่องเดิมๆอยู่ตลอดเวลา ย้อนกลับถึงก้าวที่เคยผิดพลาด ไม่ว่าคุณจะเดินมาไกลแค่ไหนตั้งแต่นั้นมา มันเหมือนกับมีเงาแห่งอดีตที่ครอบอยู่เหนือหัวของคุณ ทำให้ทุกย่างก้าวของคุณมืดมนไปสู่อนาคต พฤติกรรมนี้มันสามารถขัดขวางการเติบโตของคุณ และก็บดบังศักยภาพของคุณได้ แนวโน้มที่จะยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต มักจะมาจากการไม่สามารถที่จะให้อภัย หรือว่าความกลัวที่จะสูญเสียการควบคุม สำหรับบางคนการหยิบยกข้อผิดพลาดในอดีตขึ้นมา เป็นวิธีหนึ่งในการครอบครองอำนาจ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกผิดตลอดไป มันเป็นวงจรที่คุณจะเสียหายตลอดไป โดยที่การเติบโตของคนคนหนึ่งจะถูกสังเวยบนแท่นบูชาไปตลอดกาล เพราะว่าอีกคนนั้นไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ การมีชีวิตอยู่ภายใต้น้ำหนักของอดีต อาจจะทำให้คุณเหนื่อยล้า แล้วก็ขวัญผวาด้วยความหวาดระแวง มันเหมือนกับการพยายามที่จะวาดภาพใหม่ ในขณะที่มีคนเอาสีเก่ามาสาดลงไปบนผืนผ้าใบอยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ขัดขวางความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณเท่านั้น แต่ว่ามันยังเป็นกำแพงกั้นไม่ให้ความสัมพันธ์ก้าวไปข้างหน้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีของชีวิตคุณอีกด้วยนะครับ การคุยกันด้วยการเปิดใจกว้างก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ คุณต้องแสดงให้เห็นว่าการถูกเตือนถึงข้อผิดพลาดในอดีตอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา มันส่งผลต่อคุณและก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์อย่างไร อธิบายให้พวกเขาเข้าใจถึงความจำเป็นในการให้อภัย และความจำเป็นที่จะต้องเติบโตไปข้างหน้า พ้นจากข้อผิดพลาดในอดีต แต่หากคนที่คุณเกี่ยวข้องยังคงยึดคุณไว้กับอดีต อาจถึงเวลาที่จะต้องพิจารณาว่าความสัมพันธ์นี้จะทำให้คุณเติบโตหรือว่าทำให้คุณร่วงโรยไป โปรดจำไว้ว่าทุกคนสมควรได้รับโอกาสในการเรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่ใช่ถูกกำหนดทั้งชีวิตด้วยความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว คนอันตรายข้อที่แปด คนที่โกหกจนเป็นนิสัยเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความจริงนะครับ ในความสัมพันธ์ของมนุษย์ ความซื่อสัตย์ทำหน้าที่เหมือนดาวเหนือคอยนำทางเรือในเวลากลางคืน แต่เมื่อมีคนโกหกจนเป็นนิสัย ก็เหมือนกับการล่องลอยไปในหมอก คุณไม่สามารถที่จะมั่นใจในทิศทางของตัวเองได้ และการเดินทางก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ลองจินตนาการถึงความสัมพันธ์ที่มีแต่คำโกหกซึ่งบิดเบือนความจริง มันก็เหมือนกับการอาศัยอยู่ในบ้านที่มีกระจกที่บิดเบี้ยว ซึ่งทุกภาพสะท้อนจะบิดเบือนและคุณไม่สามารถเชื่อถือสิ่งที่คุณเห็นได้ พฤติกรรมโกหกไม่เพียงแต่กัดกร่อนความไว้วางใจเท่านั้นแต่เป็นเหมือนกับการสร้างบ้านบนรากฐานที่อยู่บนทรายดูดความรู้สึกมั่นคงนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา การโกหกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันกลายเป็นความเคยชินมันเป็นวิธีเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความจริงหรือผลที่ตามมาที่ไม่สบายใจมันเป็นนกลไกในการปกป้องตัวเองเป็นเกราะป้องกันความอ่อนแอจากการถูกเปิดเผยหรือผิดพลาดในเวลาเดียวกัน โล่นี้ยังปิดกั้นแสงแห่งความไว้วางใจและความจริงใจจากความสัมพันธ์ที่คนเรามีให้กันอีกด้วยนะครับ ผลของการอยู่กับคนโกหกจนเป็นนิสัยอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงเป็นอย่างมากมันเหมือนกับการต้องพยายามถอดรหัสที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นตรงนี้อยู่ตลอดเวลาโดยไม่แน่ใจว่าอันไหนจริงและอันไหนไม่จริง สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกโดดเดี่ยวและการถูกทรยศราวกับว่าคุณอยู่คนเดียวในความสัมพันธ์ที่ควรสร้างขึ้นจากความเป็นหุ้นส่วนและความโปร่งใสนะครับ ในการแก้ไขปัญหานี้จำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับคนคนนั้นด้วยความจริง คุยตรงๆในเรื่องโกหกของพวกเขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำให้ชัดเจนเกี่ยวกับความสำคัญของความซื่อสัตย์และบอกไปตรงๆว่าการไม่มีความซื่อสัตย์จะทำลายความสัมพันธ์อย่างไรกระตุ้นให้พวกเขาเปิดใจกว้างบอกให้มั่นใจว่าการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงไม่ว่าจะรุนแรงแค่ไหนก็ยังดีกว่าติดอยู่ในใยแมงมุมแห่งการหลอกลวงนะครับ แต่ว่าหากการโกหกยังคงอยู่ก็อาจจะเป็นสัญญาณให้คุณต้องประเมินความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือต้องจำไว้ว่าคุณสมควรได้อยู่กับคนที่ให้ความเคารพต่อความจริงไม่ใช่การโกหกหลอกลวง ในโลกที่บางครั้งความซื่อสัตย์อาจจะรู้สึกเหมือนเป็นของหายากจงยึดมั่นในความเชื่อที่ว่าคุณคู่ควรกับมันความสัมพันธ์ควรเป็นสถานที่แห่งความจริงที่สบายใจไม่ใช่เหมือนอยู่ในเขาวงกตของการโกหกหลอกลวงนะครับ นั่นคือคนแปดประเภทที่อันตรายและคุณต้องไม่ยอมรับการอยู่กับคนประเภทนี้โดยไม่หาทางแก้ไขหรือว่าตัดความสัมพันธ์นะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับถ้า อี พี นี้มีประโยชน์และคุณชอบสามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องแล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ